นี้ครับคือโอกาสสำหรับทุกคนจริงๆนะครับ ไม่ปิดกั้นเลยฮะว่าคุณจะจบอะไรมานะครับ คุณจะเป็นใครนะครับ ที่บ้านคุณจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรนะครับ แต่ขอแค่วันนี้คุณเปิดใจนะครับ รับข้อมูลใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ไหนขอดูมือนะครับ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งมางานงานนี้ครั้งแรกมั้งขอขอดูมือนิดนึงครับมีไหม อ่าโอเคพวกเราตบมือให้กับเพื่อนใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็รู้สึกยินดีมากๆนะครับ ที่จะมี คนที่เห็นโอกาสเหมือนกับเรานะครับ แล้วเข้ามารับโอกาสนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปพร้อมๆกัน นะครับตัวผมเองนะครับใช้เวลาทั้งหมด สี่ ปีในธุรกิจนี้นะครับ ในการที่เปลี่ยนจากคนธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นตำแหน่ง Diamond Director นะครับ เริ่มต้นจากง่ายๆเลยครับ เราแค่ฟังคนที่เขามีผลลัพธ์มาก่อนในอาชีพอาชีพนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกท่านอยู่ในอาชีพอะไรมาบ้างนะครับ มีใครเป็นเจ้าของธุรกิจบ้างครับ มีไหม โอเค แล้วมีใครทำงานประจำอยู่บ้างครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วมีใครที่ไม่ได้ทำอะไรเลย มีไหม อาชีพอะไรครับ ไม่ทำอะไรเลย อยู่ขอสมก อะไรครับ ขอสามีกิน นะ ก็อาชีพอยู่ที่บ้านนะครับ หรือธุรกิจบนแอป บนแอปคืออะไรครับ เอ่อ ก็คือมีแค่แอปธนาคารกสิกรนะครับ แล้วก็สามีก็โอนเงินเดือนให้ทุกเดือน เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ยังมีนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ไม่ผิดนะครับ แต่วันนี้พอเราตัดสินใจเข้ามานะครับ เราเห็นโอกาสกับอาชีพอาชีพนี้นะครับ กับธุรกิจธุรกิจนี้นะครับ ลองนะครับตั้งใจฟังนะครับ บุคคลที่เขา มีผลลัพธ์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคนที่ทำให้ผมนะครับ บรรลุนะครับ วิชาเครือข่ายนะครับทำยังไงให้มีผลลัพธ์ให้มีรายได้หลักแสนนะครับ ให้มีรายได้หลักล้าน อยากรู้ไหมครับว่ารายได้หลักแสนทำยังไง อยากรู้ไหม วันแรกผมก็อยากรู้มากนะครับ เพราะว่าผมตัดสินใจเข้ามาเดือนแรกนะครับ ผมมีรายได้ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ มีใครมีรายได้เยอะกว่าผมบ้างครับในธุรกิจนี้ ผม เก้าพัน กว่าบาทในเดือนแรกนะครับ มีใครได้เดือนแรกมากกว่าผมบ้าง มากกว่า เก้าพัน อ่า โอเคนะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้เก่งนะครับ เดือนที่สองผมก็ได้แค่ประมาณหมื่นกว่าบาทเอง เดือนที่สามก็หมื่นกว่าบาท เดือนที่สี่สองหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่เดือนที่ห้ามันพลิกชีวิตผม ผมมีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในเดือนที่ห้า แล้วหลังจากนั้นรายได้ไม่ต่ำกว่าหลักแสนอีกเลย จนปัจจุบันนะครับทำธุรกิจมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดปีแล้วนะครับรายได้เกิน ห้าสิบ ล้านบาท นะครับ มันจะมีอาชีพไหนที่ให้ได้แบบนี้ครับ แล้วคุณ